เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ถัดมาข้อที่ 3 เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งยาว 6 เซนติเมตรและทำมุม 55 องศากับด้านกว้างของสามเหลี่ยมรูปนี้จงหาความยาวและความกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ ตรงนี้ผิดเนาะอันนี้เป็นคำว่าสี่เหลี่ยม ก็คือข้อนี้เนี่ยเรามีสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งมีความยาวของเส้นทแยงมุมเนี่ยเป็น 6 แล้วมีมุม 55 องศาเนี่ย ของเส้นทแยงมุมทำกับด้านกว้าง ดังนั้นเราก็จะวาดรูปขึ้นมา เราจะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันจะมีด้านกว้างกับด้านยาว แล้วเราก็จะลากเส้นทแยงมุม ตรงนี้จะยาว 6แล้วก็เวลาเราแบ่งครึ่งเนาะสามเหลี่ยมมันก็เป็นมุมฉากทั้งคู่ด้วย เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามุม 55 องศาเนี่ยมันทำกับด้านกว้างหมายถึงว่าถ้าเรามองเส้นทแยงมุมกับเรามองด้านกว้างมันจะเป็น 55 องศา เขาอยากหาความยาวและความกว้างดังนั้นพี่ก็จะต้องกำหนดก่อนว่าเราจะให้ความกว้างเนี่ยเป็น x เซนติเมตร และให้ความยาวเป็น y เซนติเมตร เสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าตอนนี้เนี่ยเรามีมุม 55 อยากหาค่า x กับค่า y ดังนั้นเราจะดูที่สามเหลี่ยมรูปนี้ ถ้าเราจะเห็นได้ว่ามุมฉากเนี่ยคือมุมนี้ ดังนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยคือด้านที่ยาว 6 แล้วถ้าเราพิจารณาที่มุม 55 องศา ด้านตรงข้ามมุม 55 องศาเนี่ยคือด้าน y และด้านที่ประชิดมุม 55 องศาเนี่ยคือด้าน x ดังนั้นพี่ก็จะดูว่า ถ้าเราพิจารณาไซน์55 องศา ไซน์เนี่ยคือข้ามฉาก ตรงข้ามเป็น y แล้วฉากเป็น 6 ก็จะได้ไซน์55 เท่ากับ y ส่วน 6 เสร็จแล้วเราก็จะดูค่าไซน์55 องศาจากตาราง ไซน์55 องศาเป็น 0.819 เราก็จะได้ 0.819 เท่ากับ y หาร 6 ดังนั้นถ้าอยากได้ y ก็จะย้าย 6 ขึ้นไปคูณ ได้ว่า y เนี่ยเท่ากับ 6 คูณ 0.819 ซึ่ง 6 คูณ 0.819 เนี่ย มันจะเป็น 4.914 ตอนนี้เราก็จะได้มาก่อนว่า ความยาวเนี่ยมันประมาณ 4.914 ต่อไปถ้าเราพิจารณา cos 55 องศา cos เนี่ยมันคือชิดฉาก ก็จะได้ว่า cos เนี่ยคือ x หาร 6 แล้วค่า cos ของ 55 องศาเนี่ย มันจะเป็น 0.574 เราก็จะได้ 0.574 เนี่ย เท่ากับ x หาร 6 ดังนั้น x เดียวเนี่ย ก็คือ 6 คูณด้วย 0.574 ซึ่ง 6 คูณ 0.574 เนี่ย มันจะเป็น 3.444 ดังนั้นข้อนี้เนี่ย เราก็สามารถตอบได้แล้วว่า ความยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้จะเท่ากับ 4.914 เซนติเมตร และความกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้เนี่ย มันจะเป็น 3.444 เซนติเมตร ทวนเนาะสำหรับข้อที่3เนี่ยเขาจะดูสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วให้มาว่าเส้นทแยงมุมเนี่ยยาว6เราก็เลยวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาเส้นทแยงมุมยาว6แล้วก็มุมของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้เนี่ยที่เป็นมุมจากเส้นทแยงมุมกับด้านกว้างเนี่ยมันจะเป็น55องศา เราก็เลยเติมได้ว่าตรงนี้เนี่ยคือ55องศา อยากรู้ความยาวกับความกว้างเราก็จะให้ว่ามันกว้าง x เซนติเมตร และมันยาว y เซนติเมตร เราก็จะสามารถหาค่า x กับ y ได้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเรารู้มุม รู้ด้าน 1 ด้านก็จะหาด้านที่เหลือได้ ก่อนอื่นเราก็จะใช้ค่า sin สามารถหาค่า y ออกมาได้ แล้วเราก็จะใช้ค่า cos หาค่า x ออกมาได้ เราก็จะตอบได้แล้วว่าข้อนี้เนี่ยจะมีความกว้าง 3.44 เซนติเมตร และความยาว 4.914 เซนติเมตร
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มา บวกกันนั่นเอง ก็หมายความว่าเนี่ย
กินไปดูความรู้ไปก็ได้นะคะ
อันนี้มี2คูณกันอยู่ 2n ตัว ถ้ามันจับมาคูณรวมกันหมดเลย มันก็ต้องมี 4n บวก 2n ตัวจริงไหมก็คือเป็นที่